ได้ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เหมือน
สวัสดีพี่น้อง
เหมือนเหมือนเขาจะไม่
มื้อนี้งานเข้าแล้วบ่าวโบ้พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี บ่าวโบ้ <laughs> บ่าวโบ้งานเข้าเดี๋ยวถามเสี่ยลุงก่อนเสี่ยลุงมื้อนี้บ่าวโบ้เว้ได้มื้อนี้
เมื่อนี้บ่าวโบ้เป็นคนไทยแล้ว
เป็นคนไทยโอ้ยคือว่าได้ข่าวอันตรายเลยบ่าวโบ้สิถูกจับบ่
โอ้ยสิเข้ากองคลังอยู่หิวข้าวนะ
หิวข้าว
หากินข้าวอยู่ไทย
ตายแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ผมมาปรึกษาหารือกันเรื่องบ่าวโบ้นี่เด้อ
สายยังเขาแก่ปัญหากันแล้ว
เฮ็ดจังได๋สิได้โตกลับมาคืนนี่กุ้งหอยปูปลาสิตายหมดแล้วเด้อพี่น้องนะ
บ่ได้มันรอดแล้วบัดนี้
แล้วแล้วคราวนี้ไอ้คนขับรถนั้นเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันให้ลูกสาวผม พานั่งรถกลับมาดีกว่ากับพอมันมาก็วินมอเตอร์ไซค์คือสิบ่ได้เรื่องไหม
อืม
ก็เลยบอกว่า
งาน
ให้ให้
มัน
เข้าบ่าว
คนเนี้ย
สิได้ฮอดลูกสาวแหละ
โบ้แล้วพี่น้องเอ้ยงานเข้าบ่าวโบ้แล้ว
อ่ะให้คนเนี้ยเนี่ยพากลับมากระจายค่าเสียเวลาเขาเออ แล้วก็หนูก็ต้องพามาซื้อตั๋วซื้ออะไรแล้วบอกว่ากลับมามุกดาหารด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวสี่โมงแลงสิมาฮอดสองทุ่ม
บ่ บ่ได้อันโอนเงินให้เขาบ่ล่ะครับค่าอันนี้ครับ
ก็เลยถามว่ามีเงินบ่เออมีอยู่มีกระจายให้เขา ค่าเสียเวลาเขา